สวัสดีค่ะวีจากดูซาน่านะคะ มากับนาฬิกามาทำอะไรเอ่ย อ่ะวีจะโชว์ก่อน ทุกคนเห็นขนแมวไหมคะ เห็นรอยขนแมวที่นาฬิกาวีใช่ไหม ดูสิ ดูสภาพ คือใช้นาฬิกาแบบสมบุกสมบันมากนะคะ วันนี้วีก็เลยจะลองเอา Nano ceramic มาเคลือบนาฬิกา ดูสิ ว่ารอยขนแมวที่เห็นเห็นอยู่ อ่า จะเป็นแบบไหนบ้าง จะเป็นยังไงบ้างสิ ใช้งานสมบุกสมบันมากนะคะ จริงๆเขาเอาไปเคลือบสีรถนะคะ แล้วก็ใช้กับชิ้นส่วนโครเมียม แล้วก็ไฟรอบรถได้ค่ะ เขาจะใช้ไม่ได้กับวัสดุภายใน แล้วก็วัสดุที่อ่อนนุ่ม เช่นหนัง ใช้ไม่ได้นะคะ คุณสมบัติของเขาก็คือเพิ่มความสว่างให้สีรถนะคะ ทำให้รถดูใหม่ มีคุณสมบัติสะท้อนน้ำ ทำให้หยดน้ำไม่เกาะที่สีรถนะคะ ทำให้พื้นผิวมีความเรียบขึ้น อ่า วีก็เลยเอาคุณสมบัติเนี้ยค่ะ มาลองใช้กับสายนาฬิกาดูว่าพวกรอยขนแมวมันจะตื้นขึ้นไหม แล้วก็ปกป้องสีรถจากรังสี ยู วี ด้วยนะคะ ตัวนี้ทาทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีเราต้องรีบเช็ดออกนะคะ เรามาลองทำดูค่ะ ก่อนอื่นต้องทำความสะอาดสายนาฬิกาก่อนนะคะ ใช้ทิชชู่นี่แหละเช็ด เช็ดพวกคราบมันอะไรออกค่ะ เช็ดมัน เห็นขวดแค่นี้เขาใช้กับรถเก๋งขนาดกลางๆได้ทั้งคันเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เวียแบบแค่ปื๊ดเดียว ปิดฝาก่อน ชึบ อืม อืม อุ้ย ดูเงางาม โอ้ วีใส่น้ำยาเยอะไปนิดนึง ตรงนี้เราจะเห็นรอยขนแมวเยอะมากนะคะ เดี๋ยววีจะลองขัดดู อืม รอยขนแมวดูลดลงไหม อ่ะ ลอง อ่ะ ช่วยวีดูนะคะ ฝั่งนี้นะ ว่ารอยขนแมวดูจางลงนะคะ เดี๋ยวไว้ลองเทียบดูกับต้นคลิปนะคะ ว่าเป็นยังไง อ่ะ กระจกก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าอย่าใช้กับกระจกหน้ารถ ตัวนี้เคลือบแล้วอยู่ได้หกเดือนถึงหนึ่งปีนะคะ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาผ้าแห้งเช็ดออก ดูซิว่ารอยขนแมวมันจะตื้นขึ้นไหม เช็ดออกกันนะคะ ผ้าแห้งๆ อะไรก็ได้ เฮ้ย เดี๋ยววีให้ทุกคนดูนะ ประมาณนี้นะคะ วีแบบเคลือบง่ายๆ ลองดูนะคะ ฝั่งไหนเมื่อกี้ที่วีให้ทุกคนดู อ่ะ ฝั่งนี้นะคะ เทียบกัน วีว่ารอยเขาตื้นขึ้นนะคะ คือมันไม่หายไปหรอกค่ะ แต่ว่าตอนวีมองตาเปล่าอ่ะ คือมันเหลือเป็นแค่เขาเรียกอะไรอ่ะ แค่เป็นรอยการใช้งานค่ะ แต่ว่ารอยขนแมวไม่ได้หนักเท่าตอนแรก ประมาณนี้ เนี่ยรอยขนแมวแบบดีขึ้นเยอะเลย ไหน รอยขนแมวดีขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่นะคะตัว Nano ceramic ถ้าเกิดใช้เหลือจากรถนะคะ เอามาเคลือบสายนาฬิกาได้นะคะ อ่า ดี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 ค่ะ ดีเลย ดีเลย มันไม่ได้กลายเป็นนาฬิกาใหม่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าวีว่ามัน มันดูใหม่ขึ้นจริงค่ะ พวกรอยขนแมวที่แบบลึกๆอะค่ะ จากตอนแรกที่วีเห็นนะ ตอนนี้คือมองไกลๆอย่างเงี้ยไม่เห็นแล้ว โอเค นะคะ Nano ceramic นะคะ เคลือบสีรถได้ เคลือบชิ้นส่วนโครเมียมได้ เคลือบไฟรถได้นะคะ แล้วก็เคลือบสายนาฬิกาก็ได้ด้วยค่ะ